สวัสดีครับพี่น้อง
บุญที่เกิดจาก
<coughs> เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเอฟ
การให้ทานบุญที่เกิดจากการรักษาศีลบุญที่เกิดจากการเจริญจิตภาวนา
ซีบอสโจ เอฟ ซีลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ เอา ช่วงต่อคลิปช่วงแรงๆนะครับกับทางช่องซ้อหนุ่มทะเบียน JO วัน Official นะครับ
โยมเรียกว่าสิ่งที่เป็นที่ตั้งของการบำเพ็ญบุญ ภาษาพระก็เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ
เอา พาพี่น้องมา อ่าเบิ่งบรรยากาศนะครับ
ฉะนั้นวิหารอุโบสถหลังนี้จะสำเร็จเสร็จสิ้นด้วย
กำลังคนกำลังทยอย มาปูสาดจองเสื่อนะครับ
ได้ก็ต้องอาศัยฆราวาสญาติโยม
เอาบรรยากาศที่พาพี่น้อง FC เฮา
แม้กำลังพระศาสนาพระภิกษุสามเณรเอง
เบิ่งบรรยากาศกันเอาในคลิปนี้เดี๋ยว
นะก็มีไม่มีกำลังที่จะไปหาทุนมาสร้าง
จะ ไปพาชมบรรยากาศอีก
ก็ต้องอาศัยฆราวาสญาติโยมร่วมด้วยช่วยกัน
ด้านหนึ่งมุมหนึ่งนะครับ
นะเพราะโยมมีอาชีพมีงานมีเงินเดือน
เป็นงานยก ช่อฟ้าอุโบสถนะครับ
นะต้องหา
ของทาง
หาปัจจัยหาเงินมาทำนุบำรุง
วัด
มาเลี้ยงดูครอบครัวส่วนหนึ่งเอาไว้ทำนุบำรุงพระศาสนา
ครับพี่น้อง เอฟซี
ฉะนั้นวิหารอุโบสถหลังนี้จะสำเร็จเรียบร้อยจะสำเร็จสมบูรณ์ได้ก็โดยอาศัย ฆราวาสญาติโยมร่วมด้วยช่วยกัน พระสงฆ์ท่านก็เปรียบเหมือนกับทางเท้าหน้า
เอาเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาต่อคลิปนี้ครับ
นะญาติโยมก็เป็นทางเท้าหลังร่วมด้วยช่วยงาน
พี่น้อง FC ตอนนี้ก็
เห็นหลังคานะมองออกไปไกลๆก็เห็นหลังคาสวยงาม
อยู่กับทางอ่า เจ้า อาวาสนะครับเนาะเจ้าอาวาสวัดวัดยังครับ
นะแต่ก็ยัง ขาด
วัด
หลวง
ทุนทรัพย์อีกที่จะมา
สำโรงวัดสำโรง
วัด
วัดสำโรง
ทำการ
วัดสำโรงนะครับ
สร้างให้เสร็จสำเร็จเรียบร้อย
นะครับมื้อนี้ อ่า
นะปูนก็ต้องซื้อหินก็ต้องซื้อ
ตอนแรงๆมาร่วม อ่ากับงาน
นะสิ่งประดับอำนวยสิ่งทุกอย่างก็ต้องอาศัยปัจจัยทั้งนั้น
ยกช่อฟ้าอุโบสถนะครับ ซึ่ง ทางวัดเพิ่นได้จัด
นะเพราะฉะนั้นวิหารอุโบสถหลังนี้จะสำเร็จเสร็จสิ้นได้
งานยิ่งใหญ่ครับมื้อแลงพบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา
ก็โดยอาศัยญาติโยมผู้มีจิตเป็นบุญเป็นกุศล
เอา อ่า
นะนอกจากเราจะได้ทำบุญ
หลวง หลวงตาครับอ่า
ทำบุญกุศลในวันนี้แล้ว
งานน่ะ บ้านเฮา
โยมยังจะได้ชมการแสดงของ
จัดจักมื้อสามมื้อบ่
ฮอดวันที่สิบเก้า
คณะหมอลำ
สิบเก้า
เก้า
นะเรียก
สิบ
คืองานยกเก้าฟ้า
ว่าเป็นคณะที่มีชื่อเสียง
ครับ
มื้ออื่นแห่ผ้าป่านอกหมู่บ้าน
ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะโยมชื่อเสียงของคณะ
เริ่ม
จอง
หมอลำคณะเนี่ย
ที่สิบหกเริ่มสิบหกมาแล้ว
ดังไปทั่วโลก
จองสาวน้อยนี่
นะเป็นคณะหมอลำเรียกว่า
มื้อแลงนี่คิดว่าคนสิหลายบ่ครับ
อยู่ในโลกโซเชียลเลยก็
สิหลายได้ล่ะ หลายดอก
คนมาเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋ง
ว่าได้ นะต้องบอกว่าอาตมาเองเนี่ยก็
เออสิหลายอยู่ มันคำ
มี
อ๋อ
ถือจะน้อยย่างร่างมาหลาย
โอกาสได้ดูได้เห็นอยู่เหมือนกัน
ครับ
สิหลายดอก
คณะหมอลำเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นคณะใหญ่
บัดนี้ หลวง หลวง
หมอลำ
เป็นของคณะหมอลำหมายเลขหนึ่ง
ตานี่รู้จักอีหล่าอุ๋งอิ๋งอยู่แม่นบ่
รู้จักอยู่รู้จักดีมักเล่าอยู่
โยมดูจากเวทีก็ได้
มักเลา
เปิดฟังเล่าเรื่อยอยู่
ติ
สมัยก่อนเนี่ยก็ใช้
อ่า
มักมักหม้องใดเลา
ฉากธรรมดานะเป็นผ้าใบมั่ง
มักเล่าเสียงดีแล้วก็หุ่นดีน้ำแล้วก็
นะเดี๋ยวนี้เป็น
บารมีเราแก่กล้า
โอ้บารมีแก่กล้า
ฉากที่ต้องใช้เทคโนโลยีที่ทัน
อ่าดีแล้ว
อืม
สมัยก็เรียกว่า
ตั้งวงเดี๋ยวบอกง่าย
นะครับ
จอแอลอี
ๆดีแล้ว
ดี
ครับ
เจริญพรเด้อโยมไปสนองว่า
หรือจอ แอลซีดี
ครับโอ
ในใจอยู่
นะเรียกได้ว่าเป็น
้นี่คือ
อ่า
อ่า
เทคโนโลยีที่ทันสมัย
พระคุณพระคุณเจ้าเพิ่น
คุณขอบคุณ
นะ
ได้
หลวงพ่อหลวงพ่อสมบุญเด้อ
ทราบว่าคงมีคณะเดียวนี่แหละ
ครับ
ขอบคุณคุณคุณสาวหลาแน่
ที่
อ่า
มีฉาก
คุณสาว
ถือว่าเป็น FC อีหล่าคือกัน
ที่มีความอลังการ
เอออีหลาเอื้อนล่ะ
ครับ
แสงสีเสียง
ครับ
เออบอกเขาประกาศให้น้ำได้ว่าหักหักสาว
ดังนั้นโยมที่
ครับ
หลาอยู่
ได้ยินได้ฟังเสียง
หัก
อืม
การประชาสัมพันธ์นี้
แบบลูกแบบหลาน
ฮักแบบลูกแบบหลานเนาะ
จากกองอำนวยการ
เออว่า
ของวัดสำโรง
อนาคตเราดี
อนาคตดี
บ้านส้มโฮงอำเภอปทุม
เออบอกเราเนี่ย
ครับครับครับ
รัฐจังหวัด
ถือว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งมีบารมี
ร้อยเอ็ด
มีบารมีดี
อาตมาก็มาร่วมงาน
ครับ
ปีนี้เป็นปีแรก
บารมีเราแก้กล้าตัว
ครับ
มาจากจังหวัดนนทบุรีปัญโย
อ่า
ถือ
วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร
หลวงตายังนับถือเราอยู่ ฮักเรานับถือเรา
นะเป็นวัดพระอารามหลวง
ครับครับ
เรา
ถือว่า
ก็ได้มีโอกาส
รุ่งเรื่องล้นๆชีวิตของเรา
เรียกว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านเจ้า
ครับ
อืมนั่งไปใส่มาใส่เดินทางปลอดภัยดีๆบ่มีเรื่องไม่เล่าอย่างให้ดีปกติ
อาวาส ท่านพระอธิการสมบูรณ์เทวธรรมโม นะเรียกว่าเป็นลูกศิษย์ท่าน
ทุกอย่างทุกอันทุกอย่างเด้อสาวหล่าเอ้ย
นะเป็นลูกศิษย์ท่านก็มาร่วมบุญร่วมกุศลมา
ครับเอาขอบคุณพระอาจารย์นี่คือเสียงนะครับ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ฝากไปหาอีหลาจากไอ้
นะอาจารย์
นี่แหละเด้อ
พระอาจารย์
ท่าน
หลวงพ่อ
ก็
เจ้าเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสวัด
สมบูรณ์ วัดสำโรง
มื้อนี้ วัดสำโรงครับมื้อนี้
ก็บอกว่าช่วย
เออหลวงพ่อเจ้าอาวาสพระ
ถวายเสียงหน่อย
หลวงพ่อสมบูรณ์
นะเพื่อความเป็นสิริ
ครับ ครับ
บอกเราเนี่ย
มงคล นะเผื่อว่าโยมได้ยินได้ฟังเสียงการประชาสัมพันธ์
ครับหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับเอาเพิ่นฝากเสียงไปหาอีหลา
จาก
นะครับ ให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานเพิ่นมีบารมีเนาะอีหลาเฮาเนาะ
กองอำนวยการนี้แล้ว
มีตอนนี้แล้วตอนนี้เราแก้ข้าตัว
นะเผื่อว่าโยมจะได้ร่วมบุญร่วมกุศลบ้างคนละเล็กละน้อยตาม
ครับ
เบิ่งเราเรื่อยอยู่สุขึ้นนี่
กำลังจิตกำลังศรัทธา
อ๋อครับ
เบิ่งเราเรื่อยอยู่
ครับ ครับผม
ส่วนกำหนดการในวันพรุ่งนี้นะซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่
เอาครับขอบคุณพระอาจารย์
สิบแปดมกราคม
อ่า หลวงตา
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั้น
เจ้าอาวาสนะครับเพิ่นได้มีเมตตากับอีหลาเนาะ
พิธีจะเริ่มตั้งแต่เวลาสิบห้านาฬิกา
หลวงพ่อสมบูรณ์นะ
อ่าหลวงพ่อ
เป็นต้นไป
สมบูรณ์
ก็มีการแห่ผ้าป่ารอบหมู่บ้านส้มโฮง
สมบูรณ์นะครับเอา ครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทางนี้ก่อน
แห่ช่อฟ้าเอกรอบหมู่บ้านส้มโฮงโดยคณะกองยาวขวัญใจเมืองแคน
ครับ
ส่วนวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาก็คือมีพิธีบวงสรวงเทวดาฟ้าดิน เวลา เก้านาฬิกามีพิธียกช่อฟ้าเอก เบิกเนตรพระประธาน
นะ
โดยมีท่านเจ้าคุณพระเทพวชรคุณาธาร เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดวัดบ้านเปือยใหญ่ เป็นประธานฝ่ายบรรพชิต เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีเป็นพิธีเบิกเนตรพระประธานประจำอุโบสถ
เบิ่งทุ่งนะครับ
นะอันนี้ก็เป็น
ชมบรรยากาศ
กำหนดการในส่วนของ พิธียกช่อฟ้าอุโบสถสร้างบุญสร้างกุศลเสริมบารมี สร้างวิหารทานณวัดสำโรง บ้านส้มโฮงตำบลโนนสวรรค์อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด สิบหกถึงสิบเก้า มกราคม
เมื่อกี้นะครับก็
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เป็นเสียงจาก
ด้วยทางวัดส้มโฮง
อ่าหลวงตา
ด้วยทาง
เจ้าอาวาสวัดนะครับ
ด้วยทางวัดสำโรงวัดส้มโฮง
วัด
ก็ได้ก่อสร้างอุโบสถหลังแรกแบบทรงไทยล้านนา
สำโรง บ้านส้มโฮงนะครับ เพิ่นได้เว้าถึงอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับเพิ่นว่า
ขึ้นมาหนึ่งหลัง
ฮักแบบลูกแบบหลานแล้วก็เพิ่นศรัทธาในบารมีอุ๋งอิ๋งว่าซั่นครับเพิ่นว่า
เพื่อใช้ในการทำศาลกรรมของพระภิกษุสงฆ์ และก็เพื่อบำเพ็ญกุศลและกิจกรรมของวัดและชาวบ้าน
เพิ่นก็ได้เบิ่งเบิ่ง YouTube เบิ่งหยังเรื่อยอยู่ เพิ่นว่า ฮักแบบลูกแบบหลานแล้วก็ในความสำเร็จของอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับ
ขนาดของอุโบสถก็กว้างสามสิบเมตรยาวสามสิบแปดเมตร
เมื่อกี้ก็
ใช้งบประมาณสิบห้าล้านบาท
ได้รับเมตตาจาก อ่าพระคุณเจ้านะครับเจ้าอาวาสเพิ่นได้เว้าถึงอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับเพิ่นฝากความไปหา
จึงจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ ซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เพิ่นว่าไปไสก็เดินทางปลอดภัยนะครับ เอาเพิ่นชื่นชมบารมีนำอีหลานำ
แต่ว่าทางวัดก็ยังขาดทุนทรัพย์ อีกจำนวนสามล้านบาท
เอาพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ รอบๆนะครับ
ดังนั้นทางวัดจึงได้จัดงานยกช่อฟ้าอุโบสถและก็บอกบุญมายังพุทธศาสนิกชน
รอบๆ
นะผู้มีจิตศรัทธา และทางวัดก็ได้จัดสร้างพระศรีวลีมหาราช
เอาศาสตร์จองโอ้หินมีแต่ก้อนใหญ่ๆ
หล่อด้วยเนื้อทองเหลือง ขนาดสูงสิบนิ้ว
มาแล้วครับ
กองบุญละ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บาท เพื่อให้พุทธศาสนิกชนนำไปบูชา
อาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า
เพื่อเป็นการสมทบทุนสร้างอุโบสถ จากนั้นก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน จงเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละปฏิภาณนาสารสมบัติ
แต่แบบเนี่ยเหมือนกับ แบบอุโบสถเนี่ยเหมือนกับทาง
จะเดินด้วยลาภยศสรรเสริญ สำลิดผลตามความปรารถนาทุกประการ
ประเทศลาวเลยครับ เป็นสถาปัตย์เหมือนทางเมืองลาวไอ้ประเทศ
ประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์ก็มีท่านพระมหาวิทยา
สปปลาวประมาณนั้นครับนี่สถาปัตย์
ญาณวชิรมุนีวัดสำโรง
ของ เอ่ออุโบสถนะครับ
ซึ่งเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดหนองย่าลัง หนองย่าลังกา นะเป็นประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์ ประธานที่ปรึกษาฝ่ายสงฆ์ก็มีท่านเจ้าคุณพระเทพวชิรคุณาธาร
เพิ่นจะยกช่อฟ้าวันที่สิบเก้า
เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านพระครูโพธิวีรคุณเจ้าคณะพ่อชิดชาติมนตรีคุณพ่อสมพรทองไหลคุณพ่อประจงศรีสลีสา
นะครับ
คุณพ่อดอนชาติมนตรี นะที่เป็นที่ปรึกษาฝ่ายคฤหัสถ์ ฉะนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์ ให้กับบรรดาญาติโยมแขกผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านที่มาร่วมบุญร่วมกุศล นะมา ทำบุญยกช่อฟ้าอุโบสถวัดสำโรง
ครับ นะครับ เชิญนะครับพี่น้องเอฟซี
นะได้ทราบกำหนดการรายละเอียดต่างๆ
ที่อยู่ใกล้ๆก็มาร่วมงานบุญยกช่อฟ้าอุโบสถนะครับ
ของการจัดงาน ซึ่งงานเริ่มมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานก็คือวันที่สิบหก
งานเริ่ม สิบหกถึงสิบเก้า
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเลิกดียามดีมงคลดี
อ่าพี่น้อง เอฟ ซีนะครับหรือ
นะญาติโยมก็คงจะโชคดี
อ่าผู้มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญก็เชิญนะครับเด้อนะครับ
นะต้องบอกเลยว่าต้องโชคดี วันที่สิบหกเรียกว่าเป็นวันครู
อ่าร่วมแล้วก็ให้กำลังใจกันสาวน้อยเฮามื้อแลงครับ
เป็นวันโชคดีแต่เรียกว่าเป็นวันครู
ตอนนี้ ตอนแรกลมลม
ก็ได้ไปมีการ
แต่ตอนนี้ลมกำลังเบาลงแล้วครับ
เสี่ยงโชคเสี่ยง
ลมเอ่ยเอ่ยเบาลงแล้วครับ
เลย
อากาศน่าจะบ่หนาวปานใด
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันโชคดีทุกท่านบางท่านก็คงจะโชคดีไปแล้ว
ในก็ เชิญพี่น้องนะครับมาร่วม นะครับให้กำลังใจสาวน้อยแล้วก็มาร่วมทำบุญกับทางวัด
เมื่อโชคดีแล้วก็อย่าลืม ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน
บัตรราคา หน้างานหนึ่งร้อยบาทนะครับ
โยมจะทำบุญทอดผ้าป่าลอยฟ้าก็ดี
เห็น ถามทางกรรมการเพิ่นว่า
ทำบุญถวายสังฆทาน
จำหน่ายบัตรแข็งไป สามสี่พันแหละครับพี่น้องครับอ่าจังใดก็มาให้กำลังใจกันนะครับ
ทำบุญพระประจำวันเกิดตามกำลังจิตกำลังศรัทธาทุกท่าน
มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับแรกนี้ครับเดี๋ยวก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมแต่ก็ติดตามตามช่องสอหนุ่มทะเบียนเจ
นอกจากโยมจะทำบุญแล้ว โยมก็ยัง เรียกว่าจะทำบุญสอยดาว
โอ วัน Official นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ
นะทำบุญสอยดาว
เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ประธานวัดก็มีลัคกี้รางวัลให้ เป็นของตอบแทนเป็น เรียกว่าเป็นรางวัลน้ำใจให้